ตรงนั้นชักเริ่มเซ็งแล้วแหละไม่มีใครคุยกับเราเลยอะ ในทันใดนั้นเองค่ะนกน้อยบ่นพึมพำพึมพำแล้วก็มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นอยู่ด้านหลังเจ้านกน้อยนั่นก็คือใครเอ่ย เจ้าปูนะคะเจ้าปูเกเร มันแอบมองอยู่คำว่าเกเรนี่นิสัยดีไหมคะ ไม่ดีเจ้าปูเกเร แอบมองอยู่แอบมองด้านหลังจ้อง หัวเราะเบาๆแอบแอบ แอบแล้วนะแอบแล้วนะย่องเลยนะเบานะเบานะ นี่แน่ <laughs> จับได้แล้วจับได้แล้วเย้วันนี้ไม่มีใครแกล้งเลยแกล้งเจ้าดีกว่าไอ้นกน้อยจอมโกหก โอ้ยช่วยด้ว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 ย นกน้อยตะโกนร้องเสียงดังลั่นแต่มีใครมาช่วยไหม ไม่มีเจ้าปูเกเรหนีบขาเจ้านกน้อยนกน้อยดิ้นตะเกียกตะกายดิ้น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 แต่หลุดไหมคะ ไม่หลุดเจ้าปูเกเรใช้กล้ามที่มีความแข็งแรงนั้นหนีบไปที่ขาอ้อยอ้อยได้โปรดเถิดได้โปรดเถิดเจ้าปูอย่าทำร้ายเราเลยนายไปแกล้งนู่นนะนู่นนะเป็ดน้อยอยู่ทางนู้นห่านฟ้าอยู่ทางนู้นไปเลย <laughs> ซ้อมน้ำหน้าซ้อมน้ำหน้าไม่เอาแล้วสองคนน่ะไม่สนุกเลยแกล้งเจ้าดีกว่า มีความสุขจังเลยยะฮ่า เจ้าปูสนุกสนานมากเลยนะคะ เจ้านกน้อยร้องตะโกนให้เพื่อนช่วยนะคะแต่ไม่มีใครสนใจ ไปดูซิจะมีคนมาช่วยหรือเปล่า มีเจ้าเป็ดน้อยเจ้าห่านฟ้าว่ายน้ำมาตรงนั้นพอดีแต่ มองไหมคะ ไม่มองค่ะถึงแม้ว่าจะได้ยินเสียงร้องให้ช่วยแต่เจ้าเป็ดน้อยกับเจ้าห่านฟ้าก็ไม่มองนี่แหละค่ะมิตรภาพของเราสุดท้ายก็เป็นไงคะ ไม่มีใครรักคนโกหกแต่ด้วยความดีที่เป็ดน้อยมีห่านฟ้ามีนะคะจึงหันกลับมาช่วยนกน้อยเพื่อให้รอดพ้นจากเจ้า ปูเกเรนะคะและปูเกเรก็ นะคะ หลุดไปนะคะก็ว่ายน้ำไปที่อื่นนะคะเจ้านกน้อยจึงซึ้งในน้ำใจของ เป็ดน้อยและก็ห่านฟ้ามากนกน้อยสำนึกผิดจึงขอโทษเป็ดน้อยกับห่านฟ้าแล้วก็สัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่โกหกและแล้วทั้งสามจึงกลับมาเล่นด้วยกันเหมือนเดิมนะคะอ้าวนิทานจบปรบมือ เป็นยังไงคะนิทานของคุณครูฟังแล้วให้ข้อคิดให้คติสอนใจอย่างหนึ่งนั่นก็คืออย่าเป็นคน โกหกนะคะถ้าใครโกหกคนนั้นจะไม่มีใครรักไม่มีใครเชื่อถือเหมือนกับเจ้า นกน้อยเห็นไหมคะทั้งเป็ดน้อยและห่านฟ้าก็ไม่เชื่อไม่รักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าเป็นเด็กโกหกห้ามโกหกขอให้พูดเรื่องจริงถ้าเราผิดเราต้องยอมรับความจริงและก็ยอมรับการลงโทษบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็นะคะอาจจะมีการทำโทษเราบ้างนะคะก็อย่าไปโกรธเคืองนะคะอย่าไปโกรธเคืองเพราะว่าเราต้องผิดยอมรับความจริงให้ได้นะคะเอาละวันนี้ค่ะวันนี้เราก็จะไปดูเรื่องราวของเราต่อนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ เรื่องเกี่ยวกับ ติ๊กตอกติ๊กตอก คะเราเรียนเรื่องอะไรอยู่วิทยาศาสตร์ของเราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่อง อวัยวะ อวัยวะในร่างกายของเรานะคะคุณครูเน้นไปที่อวัยวะรับสัมผัสทั้ง5เรียนอะไรไปบ้างเรื่องตัวเราเราไปดูที่สไลด์กันนะคะไปดูที่สไลด์กันค่ะ มาดูตัวเราก่อนนะคะตัวเราภายนอกมีอวัยวะมากมายหลายส่วนประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราอวัยวะทุกส่วนมีหน้าที่ใช่หรือไม่ มีไม่มี มีอ้าวผมไม่มีหน้าที่อะไรเลยผม ไม่มีหน้าที่อะไรเลยใช่ไหมคะตัดทิ้งไปโกนหัวเลยได้ไหม ไม่ได้ผมเขายังมีหน้าที่ของเขานะทำอะไรคะลูก ฮะเอาไว้ป้องกันแสงแดดโอ้นะคิดได้เนาะเก่งค่ะลูกเก่งค่ะนะคะเอาไว้ป้องกันแสงแดดไม่ให้แสงแดดโดนผิวหนังของเรามีไว้เพื่อความสวยงามใช่ไหมคนไม่มีผมสวยไหมลูก ไม่สวยนะคะนี่คือผมค่ะอ้าวไล่ลงมาเลยอะไรคะ อะไรคะ มองค่ะ ดวงตา ดูนะคะ ไล่ลงมาเลยจากบนลงล่างนะคะ ผม อันนี้อะไรนะ ตา มีความสำคัญนั่นก็คือเราใช้ ดูมองดูทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆนะคะเห็นทั้งสิ่งดีและไม่ดีนะคะอ้าวต่อไปตรงกลางนี้ค่ะ จมูกมีไว้ทำอะไร และหายใจขนภายในจมูกมีไว้ในการกรองฝุ่นละอองนะคะอย่าถอนขนจมูกเล่นนะคะอ้าวอันนี้ค่ะ ปากค่ะปากมีไว้ทำอะไร มีไว้พูดนะคะปากมีไว้พูดฟันมีไว้ทำอะไร เคี้ยวอ้าวแล้วลิ้นล่ะคะ ชิมรสชาติอาหารนะคะต่อไปอันนี้ล่ะคะ หูค่ะหูมีไว้ทำอะไร หูมีไว้ฟังนะคะนี่คือภายส่วนข้างบนนะคะอวัยวะที่อยู่ด้านบน นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศีรษะนะคะไล่ลงมาตรงนี้เป็นไหล่เป็นบ่าเนาะ มาตรงนี้ค่ะอันนี้อะไรเอ่ย มือเรามีกี่ข้าง สองข้างมือเรามีสองข้างค่ะนะคะมือมีไว้ทำอะไรเอ่ย คะ มือมีไว้จับสิ่งของนะคะแล้วก็เอาไว้โบกมือบ๊ายบายคุณแม่ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้เอาไว้สวัสดีคุณครูได้ไหม ได้นะคะเอาไว้จับมือเพื่อนได้ไหม ได้นะคะนี่คือมือนะคะมีสองมือแล้วแต่ละมือแต่ละข้างมีกี่นิ้ว5 นิ้วนะคะแต่ละข้างก็จะมี5 นิ้ว มาค่ะไล่ลงมาข้างล่างสุดเลยเป็น ขาและเท้ามีไว้ในการ เดินวิ่งได้ไหม วิ่งก็ได้เท้ามีไว้สำหรับเดินสำหรับยืนและรับน้ำหนักตัว คนไหนที่น้ำหนักตัวมาก เท้าของเราจะ เป็นไงคะจะทำงานหนักต้องแบกเหมือนเท้าต้องแบกน้ำหนักเยอะๆนะคะคนที่น้ำหนักมากนี่จะปวดตามข้อเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าให้น้ำหนักเยอะเกินนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่มีผลนะคะเท้าของนักเรียนยังรับน้ำหนักได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียน อายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะเท้าของเรารับน้ำหนักมานานก็จะทำให้ปวดตามข้อเท้าตามข้อเข่าได้นะคะอันนี้ต้องดูแลตนเองด้วยนะคะนี่คือ อวัยวะภายนอกนะคะไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่านค่ะ ตามีไว้ทำอะไร ตามีไว้เราในการมองสิ่งต่างๆนะคะต่อไปค่ะ มีไว้ทำอะไร ฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ จมูกมีไว้ทำอะไร มีไว้หายใจและดมกลิ่นนั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรคะ ปากมีไว้ทำอะไร คะ กินอาหารและ พูดนะคะกินอาหารและพูดที่สำคัญค่ะลิ้นค่ะอย่าลืมนะคะส่วนที่ทำให้เราได้รู้รสชาติของอาหารก็คือลิ้นนั่นเองนะคะต่อไป แขนและมือค่ะทำหน้าที่อะไรเอ่ย หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อไป ขาและเท้าค่ะ ทำอะไรคะ มีไว้สำหรับเดินแล้วอะไรอีกนะ และ รับน้ำหนักตัวนะคะนี่คือขาและเท้าเขาบอกว่าทำงานหนักกว่าเพื่อนเพราะต้องรับน้ำหนักตัวของเรานะคะ อวัยวะที่ใช้ในการสัมผัสจะมีอยู่5เขาเรียกในทางวิทยาศาสตร์เราจะเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้ง5จะมีอยู่5ส่วนด้วยกัน1ตา2หู3 จมูก4 4ลิ้นค่ะ นี่คืออวัยวะรับสัมผัสหมายถึงอวัยวะที่เราต้องรับรู้ข้อมูลนะคะต่อไป ผิวสัมผัส นะคะเขาเรียกอวัยวะทั้งหมดนี้ว่าประสาทสัมผัสทั้ง5มีอยู่5ส่วนด้วยกัน1 2 1ตา2หู3 4ลิ้น5ผิวสัมผัส นะคะนักเรียนบอกว่าผิวหนังได้ไหมก็ไม่ผิดนะคะก็ไม่ผิดเพราะว่าผิวสัมผัสนั้นจะมีหน้าที่ในการปกคลุมร่างกายของเรานะคะปกคลุมร่างกายของเราไม่ให้ สิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายนอกนั้นมากระทบกระเทือนกับอวัยวะภายในนั่นเองนะคะนี่คือ ประสาทสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้างนะเอา1 2 3 4 5 เรียกว่าผิวสัมผัสค่ะเอาใหม่ค่ะนักเรียนปลายทางช่วยกันดูนะคะประสาทสัมผัสทั้ง5มี1 2 3 4 5ผิวสัมผัสนะคะ